สวัสดีครับวันนี้เกมบลีชผมครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมารีวิวป้าอุโนะฮานะนะครับก็เป็นป้าในร่างสีแดงที่เป็นสายโจมตีระยะไกล ซึ่งป้าในร่างนี้ครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะดูธรรมดามากๆไม่ค่อยมีความโดดเด่นครับรูปร่างหน้าตาของป้านะค่อนข้างจะดูธรรมดามากๆเป็นร่างที่แบบว่ายกมือขึ้นมาทำปางห้ามญาติประมาณนะครับค่อนข้างจะดูธรรมดามากๆแต่อย่ามองแค่ภายนอกครับอย่ามองแค่ภายนอกครับเพราะป้าร่างนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆตัวหนึ่งนะครับอย่ามองข้ามเลยค่อนข้างจะเก่งมากๆซึ่งป้าครับเป็นสายตีระยะไกลและก็ตีธรรมดานะครับเป็นสายตีธรรมดานะ ซึ่งมีพลังโจมตีธรรมดาครับดั้งเดิมอยู่ที่760นะครับ และก็จะมี skill ผู้สังหารก็คือจะโจมตีพวก Hollow แรงขึ้น แล้วก็ skill link ก็คือจะเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาขึ้น 20% แล้วก็ skill คุณสมบัติครับ skill คุณสมบัติหรือ skill RB ครับก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีธรรมดาเพิ่มขึ้นอีก 80% นะครับ skill RB เพิ่มขึ้น 80% ครับแล้วก็ skill link เพิ่มขึ้น 20% รวมกัน 2 อย่างครับเป็น 100% นะครับป้าตัวละครนะครับมีการเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาครับเพิ่มขึ้นไปถึง 100% นะครับค่อนข้างจะเยอะมากๆซึ่งสูงสุดครับสูงสุดจะอยู่ที่ 80% แต่ 80% นั้นดันไปบวกกับ skill link ด้วย 80 RB บวกกับ skill link 20 เลยกลายเป็น 100% นะครับ แรงมากๆและก็มีการเพิ่มพลังโจมตีของ skill เพิ่มขึ้น 40% ไม้ตาย 30% และก็กันไฟ 100% นะครับ แล้วก็เพิ่มเวลาของการติดสถานะนานขึ้น 2 วิซึ่งตัวละครของป้าครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆในด้านการตีธรรมดาและก็เล่นง่ายด้วยครับ เพราะ skill ที่2ครับ skill ที่2ก็คือการ buff เกราะ skill ไม้ตายก็คือการฮิวเลือดครับ skill ครับมีทั้งการ buff เกราะและก็มีทั้งการฮิวเลือดครับและตัวละครของป้าครับเป็นตัวละครที่สามารถเอาไปลงในด่านไหนได้มั่งล่ะ ซึ่งป้าครับเป็นตัวละครที่สามารถเอาไปลงในด่านพวกด่านหอคอยก็ได้เอาไปลงในด่านบอสก็ได้อยู่เอาไปลงฟาร์มน้ำหอมก็ได้นะครับ แต่ป้านั้นจะไม่เหมาะกับการ PVP นะครับ PVP เนี่ยไม่ไหว แต่นอกนั้นน่ะไหวหมดครับสามารถเอาลงได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นด่านบอสด่านฟาร์มนู่นฟาร์มนี่เอาไปลงได้หมดครับถ้าหากศัตรูเป็นสีเขียวและเป็น Hollow ครับป้าแกลงได้หมดนะครับถ้าศัตรูเป็นสีเขียวและ Hollow เนี่ยป้าแกลุยได้หมดทุกด่านนะครับเพราะป้าแกเก่งมากๆเลยนะแถมเล่นง่ายครับมีทั้งเกราะมีทั้งฮิวเลือดด้วยเล่นง่ายมากๆครับแล้วก็เป็นสายตีระยะไกลนะครับ โอเคครับเราไปดูกันหน่อยซิว่า skill ของป้านั้นเป็นยังไงบ้างครับโอเคไปดูกันเลยครับ โอเคครับเรามาเริ่มกันเลยครับซึ่งป้าครับเป็นสายตีธรรมดานะครับที่มีการโจมตีธรรมดาที่สวยงามมากๆเลย skill ที่2ครับคือการ buff เกราะนะครับแล้วก็ skill ที่3นั้นจะโจมตีทั้งหน้าจอ skill ที่1ครับจะโจมตีไปด้านหน้านะครับค่อนข้างจะไกลครับด้านหน้าค่อนข้างจะไกลอยู่นะ ซึ่งการโจมตีของป้าครับจะเป็นการโจมตีแบบระยะไกลที่เป็น damage ตกค้างครับ damage ตกค้างนะครับซึ่งพอป้าปล่อยการโจมตีออกไปครับ damage จะตกค้างอยู่ที่ประมาณ 2-3 วิซึ่งในเวลา 2-3 วินะครับจะทำ damage ต่อเนื่องครับต่อเนื่องเลยนะจนกว่าการโจมตีนั้นจะหายไปซึ่งเป็นการโจมตีที่ดีมากๆครับเพราะปกติครับตัวละครที่ตีแบบระยะไกลพอปล่อยพลังโจมตีออกไปปุ๊บจะทำ damage แค่ประมาณ1ตัว2ตัวก็ว่ากันไปแต่ป้าครับจะทำ damage ต่อเนื่องครับจนกว่าคลื่นพลังที่ปล่อยออกไปนั้นจะหายไปซึ่งจะหายไปประมาณ2-3 วิได้ครับค่อนข้างจะดีมากๆ
安
ผมจะโจมตีแบบว่าค่อนข้างจะตีแค่ครั้งเดียวกดตีแค่ครั้งเดียวพอครับพอกดตีครั้งเดียวปุ๊บก็ทำ damage ต่อเนื่องแล้วโดยที่ไม่ต้องกดรัวๆครับค่อนข้างจะดีมากๆเลยครับ ซึ่ง skill RB ของป้านั้นจะไม่มีการเพิ่มฮิตของการโจมตีแต่ skill นั้นพอเล่นจริงๆครับพอเล่นจริงๆนั้นมันเพิ่มฮิตให้โดยอัตโนมัติครับโดยที่เป็น damage ตกค้างอยู่แล้วซึ่งหมายความว่าการโจมตีของป้านั้นจะเป็นการโจมตีธรรมดาที่ค่อนข้างจะรัวมากๆครับ
うるさいです。安全などありません。終わりです。
มาเจอบอสครับมาดู skill ไม้ตายกันเลยครับ ซึ่ง skill ไม้ตายนั้นสวยงามมากๆนะครับ
戻りましょう。敗北は許されません。
โอเคครับการรีวิวป้าอุโนะนะสีแดงครับก็มีประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะสวัสดีครับ
心配などご不要です。